เห็นแค่ teasing อะที่เป็นลอดช่องวัดเจดอะสีเขียวอะ
เออ
อ่า futurism แต่ว่า
เออ
summer ว่ะ
안 녕 하 세 요 จองซิสวัสดีครับ
안 녕 하 세요 จองซิสวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้พิเศษมาก
นาเฉพาะกิจเลย
เฉพาะเกตเราอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้ยหนาวเป็นคนหนาว
โซอู South Korea
South Korea ฮงแดนั่นเอง
ใช่เรานัดกับน้องอาร์มเลยเพราะว่าสด
วาระสำคัญจริงๆ
จริง
คือเห็นตั้งแต่รู้ว่าตัวเองจองตั๋วมาแล้วก็อ่ะชน ชนวันกูมาเกาหลี
<laughs> วันนี้ aespa ปล่อย pre-release single มา
Pre-release สองวันนี้
ใช่เป็น pre-release ซึ่ง
อืม
จะ comeback week หน้าแหละ เป็นเพลงที่มีชื่อว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของฉัน
อืม Welcome to my world
Feat Navis
เอ้ย
<laughs> ไม่รู้อะสิ
ไม่รู้
Navis feat ด้วยปล่อยเปิดตัว
หรอ
soloist คนใหม่ของ เอส เอ็ม Entertainment
อ๋อหรอ นาวิสมาแล้วหรอ
Navis มาแล้ว ได้ได้ดู teaser อะไรมาก่อนหรือเปล่า
เห็นแค่ teasing อะที่เป็นแบบลูกโป่ง
อ่าลูกโป่ง
ที่เป็นลอดช่องวัดเจดอะสีเขียวอะสีเขียวอะ
เออ <laughs> จริงๆเขามีหลายสีเออ
อ๋อ
แล้วก็ รูปก็จะออกออกแนวแบบถ่ายกับหญ้าภูเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ๋ออ๋ออ๋อเห็นแล้ว
เออเออใช่ไหม
อันที่เป็นจักรจักรวงวงว่าที่เออเออเออ
เออใช่ใช่ใช่แต่ว่าก็เลยไม่แน่ใจว่าแบบเพลงอาจจะเป็นเพลงช้าหรือเปล่า
อืม
อันนี้เดาล้วนๆ
ได้
พร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมไปดู aespa กับเพลง
ยินดีต้อนรับสู่โลกของฉันอ่ะ
Welcome to my world feat Navis ไปสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง วะ นี่เสียงนาวิสปะเนี่ย
ผมยาวแล้วเหรอหนาว
ก็หนาวไงเลยผมยาว
อ๋อ แต่ตอนคาริน่าทำผมสีนี้ทุกคนแบบแตกตื่นมากเลยนะ เต็มไทม์ไลน์
หืม นาวิสมาเหรอ
อู้
มาละ
เสียงหวานมากนะ Welcome to my world
ไปไหนกันจ๊ะ
ใครขับอ่ะ ซีเซลตื่นค่ะ เอ้าแล้วใครขับอ่ะ
จีเซลวะเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอซีเซลเป็นคนขับเหรอ
มาละ น้องหนาวเหมือนแบบนางเอกนางเอกไทยอ่ะ
เออ
สมัยนุ่นวออะไรเงี้ย อุ้ยจีเซลด้วยยุจิรนันท์ ไป
ทำไมเออกำลังจะพูดเลยฉันว่าเขามี sense ในการแบบมองหาอะไรสักอย่างอ่ะ
เมื่อกี้ไงมันมีแสงแวบอ่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้เสียง
โอ้เสียงจมูกสวยมาก
Come get ready let's go โอ้
หุย
ท่อนนี้ดีเนาะเสียงแต่ละคน
เออฉันกำลังเฮ้ยเซอร์ไพรส์กับหนิงหนิงเพราะปกติหนิงหนิงจะแบบมาแล้วหนิงหนิงจะเสียงหนากว่านั้นหน่อยปะไอ้
คาริน่าปะ เรียกปะเรียกปะ
ไอ้เหี้ยเหมือนคลื่นวิญญาณอะ
เราเราเงียบมากกำลังติดตามเรื่องราว
ฉัน ใช่ฉันกำลังหวังว่านาวิสจะไม่ใช่ผี
แต่ว่านาวิทนางก่อนหน้านี้นางสละชีพ
ใช่เป็นมาแล้ว
เออ
โอ้
ตาลอยมาเลย
ร้อยอะเธอแล้วนาวิสร้องท่อนไหนล่ะ
ก็มันคือ
หรือว่าแบบเกริ่น
หมายถึงว่ามันคือนาวิทเป็นคนบอกหรือเปล่าที่ว่า Welcome to my world เพราะว่านางเหมือนพยายามเรียกให้ให้มาหาแล้วแบบ to be continue ไงในเพลงในเพลง comeback ไม่รู้ดาว
อ๋อหรือว่าจริงๆแล้วแบบเกริ่น
เกริ่นสำหรับเพลงโซโล่โซโล่เหรอ
soloist เลยใช่ก็ไม่แน่เพราะว่าไม่รู้ว่าตอนนั้นที่ เอส เอ็ม ประกาศเขาหมายถึงว่าจะให้นาวิสมีเพลงเป็นของตัวเองเลยหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยก็รู้สึกได้ว่าอาจจะเป็น soloist เลย
คือจริงๆแอบรู้สึกว่ามันมันน่าจะเป็นโซโล่เป็นเพลงของตัวเองเพลงเดียวเลยอะ
เออ
คือวงอื่นเขาทำเป็นวงมาแล้วนะแต่ว่าฉันคือเป็นโซโล่ที่ยังไม่เคยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า ใช่แล้วแล้วพวกน้องไอคาริน่าไอวินเทอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไปไหนแล้ว <laughs> เท่าที่เข้าใจจริงๆก็อาจจะเป็นคือเพลง
<laughs>
Welcome to my world อันนั้นคืออันคือเราคือเขายังใช้เสียงของแก๊ง aespa แหละแต่ว่าจริงๆแล้วความหมายคือเป็นฝั่งของนาวิสเป็นคนพูด
อืม นาวิสอืม
คิดว่าอย่างนั้น
แต่ที่ส่วนตัวนะเราแอบเซอร์ไพรส์กับการใช้ช่องเสียงใหม่ของ
นิ่งๆอ่ะ
ของหนิงหนิง
จะบอกว่าชอบกลายเป็นเพลงของ aespa ที่ชอบคือคือมันเป็นเพลงที่แบบไม่ได้มีหักมุมอะไรไม่ได้มีอะไรแบบรุนแรงคือคือชอบประมาณเนี้ยเออ
เออ คือแบบว่าสามารถฟังแบบในคาเฟ่
ใช่ใช่
ชิล
อ่า มันมีความฟูมันมีความเข้ากับ เอ็ม วี ด้วยด้วยความที่เราดู เอ็ม วี ไปพร้อมกันอะไรเงี้ย
อืมเหมือน story เอ็ม วี ทำให้เราติดตามอะ
อืม
ว่าว่าเอ้ย เขาจะเจออะไรแบบเจอในนาวิทเวอร์ชันไหนหรือว่าเอส
อืม
เอ็ม จะแบบพลิกแพลงเรื่องยังไงอะไรเงี้ยพอมันมี
อืม
feat นาวิสขึ้นมามันทำให้เพลงดูน่าสนใจขึ้นมา
ใช่เออมันดูมีความ represent ความลึกลับของนาวิส
จริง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 
อืมอืม
ก็เป็นแบบเพลงแบบ easy listening ฟังง่ายๆ ที่สามารถแบบว่าอุ้ยเข้าถึงได้แบบโดยที่แบบไม่ต้องย่อยเยอะ
แล้วก็ยังเล่าเรื่องอยู่
ใช่ แต่ว่าเท่าที่เรารู้มาคือเพลงเขาจะติดแนว summer นะ
อ้าวเหรอ
ปะไปกระมาน
อ่ะ
กูกูไม่หานี่
เลยเหรอ
<laughs> นี่ก็คาดหวังจะเป็นแบบนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่า aespa มันต้องใส่ความแบบเทคโนโลยีอะไรแบบนี้เข้ามาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อุ้ยแต่ก็น่าสนใจนะสมมติว่าเขาจะทำเป็น way นั้นนะเป็น way แบบที่ยังมีความเป็น aespa ที่มีความเป็น futurism แต่ว่า
เออ
summer ว่ะ <laughs> ก็เป็นโจทย์ของ
<laughs>
เอส เอ็ม เนอะก็รอดู
เออ ก็ประมาณนี้ไหม
ประมาณนี้ก็ week หน้าถ้าสมมติว่า comeback จริงๆเราก็ครบสามคนกลับไปที่ไทยเรียบร้อย
ใช่ก็ ก็ประมาณนี้ สำหรับ aespa ก็เป็นการ
อืม
comeback ที่นานมากน่าจะสัก หกเจ็ด เดือนได้ ก็เตรียมตัวเลยช่วงนี้ girl group แบบระหึ่มมาก
อืม
อาทิตย์นี้ LE SSERAFIM อาทิตย์หน้า aespa อีก week หนึ่ง G I-DLE
อืม
พวกเราก็แบบยับกันสุด
อืมสนั่น
ก็สำหรับใครที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรกหรือดูหลาย ๆ ครั้งแล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ช่องของเรา ฝากกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ที่พวกเรากำลังลงนะครับ
ใครมีอะไรอยากพูดคุยสามารถพูดคุยกับเราได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็ถ้าอยากพูดถึงพวกเราใน Twitter อย่าลืมใส่ แฮชแท็กจองเวนซิส
จองเวรซิสให้พวกเราด้วยสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะครับอันยอง
นะฮะ อันยอง